สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยวันนี้นะครับผมเอาเหรียญมหาลาภหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังเป็นเหรียญจังหวัดนนทบุรีมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นปลายถึงแสนต้นนะครับผมในความเข้าใจของผมนะครับเหรียญรุ่นนี้ก็จะมีเหรียญหล่อกับเหรียญปั๊มนะครับผมเหรียญหล่อเนี่ยจะมีมูลค่าแพงกว่านะราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับผมทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมจุดสังเกตแรกนะครับบริเวณด้านหน้านะผมจะดูนะครับผมบริเวณตรงซุ้มองค์พระนะครับผมบริเวณตรงนี้จะเป็นเส้นลวดนะครับหนาๆนะแต่ตรงปลายเนี่ยจะเป็นเส้นลวดปลายแหลมนะครับชนกับติดบริเวณหูองค์พระมุมฝั่งซ้ายนะอ่ะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมบริเวณตรงซุ้มองค์พระนะครับผมบริเวณตรงนี้จะเป็นเส้นลวดหนาๆนะครับผมแต่ตรงปลายเนี่ยจะเป็นปลายแหลมนะครับติดกับบริเวณตรงหูองค์พระมุมฝั่งซ้ายนะครับผมเป็นจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะอาจจะต้องคมลักษณะแบบนี้นะครับจะเป็นปลายแหลมแบบนี้นะอ่ะเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตที่สองกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงฐานนะครับตรงมุมฝั่งขวาเนี่ยจะมีขีดเป็นแนวนอนนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะอ่ะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงฐานนะครับตรงมุมฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีขีดนะครับผมเป็นแนวนอนนะครับผมเป็นจุดสังเกตที่สองในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับจะต้องคมลักษณะแบบนี้นะครับเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยจะเป็นเหรียญปั๊มนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่สามกันผมจะดูนะครับบริเวณนะครับตรงเม็ดไข่ปลานะครับผมบริเวณตรงองค์พระมุมฝั่งขวานะครับผมก็จะเป็นเม็ดเล็กๆนะครับแต่ตรงกลางเนี่ยจะเป็นเม็ดใหญ่นะครับเป็นลูกนูนลอยขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงองค์พระนะครับผมตรงมุมฝั่งขวานะครับอาจจะมีเม็ดนะครับลอยๆนะครับขึ้นมานะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะแต่ตรงกลางเนี่ยจะเป็นเม็ดนะครับใหญ่นะครับนูนนะครับขึ้นมาเลยนะครับผมเป็นลูกใหญ่ๆลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่สามนะอ่ะแล้วเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่สี่กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงองค์พระนะครับตรงกลางด้านบนเนี่ยตรงบริเวณตรงเข่านะครับผมจะมีเส้นลวดนะครับสองเส้นคมชัดขึ้นมาเลยนะอ่ะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงองค์พระนะครับด้านบนนะครับบริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดนะครับสองเส้นนะครับคมชัดขึ้นมาเลยนะครับถ้าเหรียญไม่ผ่านการใช้งานมันเนี่ยจะเป็นเส้นตรงนี้นะครับจะคมนะครับเป็นเส้นลวดนะครับคมแบบนี้เลยนะเป็นจุดสังเกตที่สี่นะครับผมแล้วเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่ห้ากันผมจะดูนะครับบริเวณตรงฐานท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายนะด้านบนเนี่ยจะเป็นเส้นนะครับเป็นขีดนะครับเชื่อมติดกันนะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะอ่ะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงฐานท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายเนี่ยบริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดนะครับติดกันนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับเชื่อมติดกันนะครับผมและคมชัดนูนขึ้นมาเลยนะครับผมลักษณะแบบนี้นะเป็นจุดสังเกตที่ห้านะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับพื้นผิวกันบริเวณพื้นผิวพระนะครับผมเขาก็จะตึงลักษณะแบบนี้นะแล้วเส้นลวดนะครับผมก็จะนูนคมขึ้นมานะครับแล้วบริเวณใบหน้าท่านเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมลักษณะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะบริเวณลำตัวองค์พระนะครับผมอาจจะเป็นเส้นลวดนะครับคมลักษณะแบบนี้นะเห็นไหมอันนี้ก็คือเป็นเหรียญที่ผมเอามาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยจะเป็นเหรียญปั๊มนะไม่ใช่เหรียญหล่อนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับบริเวณนะหน้าองค์พระนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายนะบริเวณใบหน้าเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาได้เช่นกันนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณนะครับองค์พระนะครับผมตรงกลางนะครับผมลักษณะเห็นไหมครับผิวเขาเนี่ยก็จะตึงนะครับมีรอยเหนอะๆเล็กน้อยเท่านั้นนะครับผมอันนี้ก็คือมุมนะครับมุมล่างนะครับบริเวณตรงเท้าท่านนะครับผมก็เป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมมุมนะครับองค์พระมุมฝั่งขวาบริเวณนะครับองค์พระนะครับมุมฝั่งขวาเนี่ยใบหน้านะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยมากเลยเช่นกันนะครับอันนี้ก็คือบริเวณนะครับลำตัวองค์พระนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะบริเวณนะครับผมตรงด้านล่างนะครับผมลักษณะเนี่ยผิวเนี่ยก็จะตึงลักษณะแบบนี้นะจะมีรอยเหนอะๆเล็กน้อยนะครับในความเข้าใจของผมนะมีแบบนี้นะครับผมยินดีรับเช่านะครับผมอันนี้ก็คือมุมด้านล่างนะครับบริเวณด้านหน้านะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณด้านหลังกันจุดสังเกตบริเวณด้านหลังนะครับจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับจะมีเส้นคู่นะครับผมตรงองค์พระมุมฝั่งขวานะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับด้านหลังนะครับตรงองค์พระมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นเส้นคู่ลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตแรกในการพิจารณานะจะเป็นเส้นลวดหนานะครับนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่สองกันผมจะดูนะครับบริเวณนะครับตรงองค์พระมุมฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงนี้จะเป็นเส้นลวดนะครับเส้นเดียวนะครับอ่ะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงองค์พระมุมฝั่งซ้ายนะครับผมเห็นไหมก็จะเป็นเส้นลวดนะครับเส้นเดียวลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่สองในการพิจารณาของผมนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตที่สามกันผมจะดูนะครับผมบริเวณตรงองค์พระนะครับมุมฝั่งขวานะครับผมจะไม่มีบาทนะแต่มุมฝั่งซ้ายเนี่ยจะมีบาทนะครับผมด้านหลังนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงองค์พระนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาเนี่ยเขาจะไม่มีบาทนะครับเขาจะเรียบๆนะครับแล้วก็มีเส้นนูนขึ้นมานะแต่มุมฝั่งขวานะครับผมเนี่ยผมเลื่อนให้ดูนะเห็นไหมครับเขาจะมีบาทนะครับนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่สามในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตที่สี่กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงองค์พระมุมฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงเนี้ยเขาจะเป็นร่องนะครับลึกลงไปนะครับลักษณะเป็นร่องน้ำนะครับลึกลงไปลักษณะแบบนี้แต่มุมฝั่งขวานะครับผมก็จะเป็นร่องตันนะครับผมนูนขึ้นมานะอ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงร่องนะครับตรงกลางนะครับองค์พระเนี่ยลักษณะนะครับเห็นไหมเขาจะเป็นร่องนะครับลึกลงไปลักษณะแบบนี้แล้วก็จะมีเส้นนูนนะครับขึ้นมานะครับนี่ผมจะแคงให้ดูนะตรงมุมฝั่งซ้ายนะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับที่สี่นะเดี๋ยวเราจะเลื่อนนะครับอองค์พระนะครับตรงมุมฝั่งขวาเนี่ยบริเวณตรงเนี้ยเขาจะเป็นร่องนะครับตันนะครับผมลักษณะแบบนี้นะเป็นจุดสังเกตที่สี่เช่นกันนะครับผมเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับตรงพื้นกันบริเวณนะครับตรงพื้นนะครับด้านหลังเนี่ยพื้นเนี่ยเขาก็จะตึงลักษณะแบบนี้นะครับผมอาจจะมีรอยเหนอะๆเล็กน้อยนะครับบริเวณตรงพื้นด้านบนเนี่ยจะเป็นพื้นเรียบตึงลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะครับองค์พระตรงมุมฝั่งซ้ายนะบริเวณนะครับตรงองค์พระมุมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นเส้นนะครับนูนนะครับคมขึ้นมาแล้วบริเวณตรงพื้นด้านในเนี่ยจะมีรอยเหนอะๆเล็กน้อยนะครับผมจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นนะองค์พระนะครับมุมฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนี่ยเขาอาจจะสลับกันได้นะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับมุมล่างนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะมุมด้านบนนะครับผมบริเวณตรงองค์พระนะบริเวณตรงองค์พระนะครับมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นรอยเหนอะๆลักษณะแบบนี้นะครับผิวเนี่ยก็จะตึงนะครับผมเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยจะเป็นเหรียญปั๊มนะครับผมแล้วที่ผมบอกนะครับเป็นจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะคือองค์พระนะครับมุมฝั่งขวากับมุมฝั่งซ้ายเนี่ยเวลาเขาจะสลับกันเป็นไปได้นะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับมุมด้านล่างนะครับผมมุมฝั่งขวานะอันนี้ก็คือจุดสังเกตด้านหลังนะครับผมการรีวิวของผมนะครับก็เป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง ถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ